สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านนี้เลยครับเซียงนะครับตั้งอยู่ที่ถนนลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ที่นี่จะเป็นร้านอาหารสไตล์ไทยเหลาๆนะฮะ ความหมายของเซียงก็แปลว่าหอมนะครับ ตึกที่นี้นะครับมีทั้งหมด หก ชั้นนะครับ ชั้นที่สามารถให้บริการได้ก็จะมีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม แล้วก็ชั้นไคลแม็กซ์คือชั้นที่ rooftop บรรยากาศของร้านนี้จะเป็นสไตล์ café and restaurant นะครับสำหรับคนที่ดินเนอร์สองคนทำงานกับเพื่อนๆ หรือจะมาเป็นครอบครัว บรรยากาศในร้านเขาจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ feel เหมือนเราอยู่บ้าน สามารถนั่งกินข้าว relax และที่สำคัญพนักงานที่นี่เป็นกันเองมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในร้านกันก่อนดีกว่าครับ ตามมา ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ที่โซนชั้นหนึ่งนะครับ ตู้เบเกอรี่ตรงนี้นะครับ จะเป็น under ของเซียงเหมือนกันนะครับ ชื่อ Origin Food and Bakery แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเมนูอีกทีหนึ่งหลังจากนี้ไปผมพาขึ้นชั้น สอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น สอง นะครับ บรรยากาศโดยรอบของชั้น สอง จะตกแต่งด้วยโทนสี warm warm ง่ายๆ เป็น natural natural กึ่ง minimal นะครับ กำแพงก็จะเน้นเป็นภาพวาด ให้เรารู้สึกว่า architect เบาๆ โทนสีขาว ไม้ แล้วก็ตกแต่งด้วยเป็นซุ้มเหมือนกรงนก ให้เรามีความรู้สึกเหมือนเป็น homey พักผ่อนสบายๆ ส่วนไคลแม็กซ์ที่สำคัญของชั้น สอง นะครับ ที่เจ้าของร้านเขาบอกก็คือตรงนี้เลย บันไดวนสีดำเนี่ยครับ สามารถ take จากชั้น หนึ่ง มาชั้น สอง ได้สำหรับใครที่ไม่อยากเดินผ่านตรงชั้น หนึ่ง หรือเราสามารถออกไปยืนถ่ายรูปก็ได้เหมือนกัน ที่นี่เขามีทั้งหมดด้วยกัน หก ชั้นใช่ไหมครับ ชั้น สอง เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชั้น สาม แล้วก็จะมีชั้น rooftop สำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินบันได ที่นี่เขามีลิฟต์แก้วพิเศษให้ด้วย ชั้น สาม นี่ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับชั้น สอง เลยกว้างหน่อยนะครับ จะเน้นแบบสำหรับคุณลูกค้าที่มากันเป็นครอบครัว หรือจะเป็นสำหรับลูกค้าที่มากัน สอง ท่าน ก็จะสามารถ take view ตรงระเบียงตรงนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้น หก เป็นชั้น rooftop สำหรับคนที่ชอบเออสังสรรค์หรือว่าชอบดื่มนะครับ ก็จะแนะนำเลยชั้นนี้ไปครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ชั้น rooftop หรือว่าชั้น หก ของเรากันแล้วนะครับ
โซนนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการขึ้นมารับลมเย็นจากธรรมชาติ ดื่มสังสรรค์พูดคุยทานข้าว พร้อมกับดูพระอาทิตย์ตกดิน ให้ความโรแมนติกสุดๆไปเลยครับ
พาทัวร์ตั้งแต่ชั้นแรกยันชั้นหก rooftop ท้องก็เริ่มหิวกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาลงไปทำอาหารกินกันดีกว่า ด้วยฝีมือของเชฟที่มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า สิบ ปีนะครับเขาเคยเปิดร้านอาหารมาก่อนเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว เจ้าของร้านของเราจะเข้าครัวด้วยวันนี้ตามผมมาครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าครัวมันจะไม่พิเศษเลย ถ้าเราขาดบุคคลผู้นี้ครับเป็นเชฟที่มีประสบการณ์เข้าครัวมาแล้วมากกว่า สิบ ปี เปิดร้านอาหารหลาย ๆ ร้านมาแล้ว ตามด้วยเจ้าของร้านของเราคนสวยนะครับ คุณแนทนะฮะ เมนูที่ทำวันนี้ก็คือส้มตำถั่วคอหมูย่างนะครับ เป็นเมนู recommend
เส้นมะละกอนะคะ ทางร้านเราใช้เส้นมะละกอดำเนินเท่านั้นนะคะ อันนี้จะกรอบ
จะให้ถึงความกรอบนะครับ
ใช่ อร่อยมาก ของเราจะ low sodium นะคะ ทางร้านเราจะเน้นเรื่องสุขภาพมากๆ
อืม
ส้มตำของเราไม่มีผงชูรสค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรส เน้นสะอาด
ใช่
เน้น low sodium กลิ่นหอม
ใช่ แซ่บค่ะ แนะนำเลยเมนูนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนู recommend ของเราตำถั่วคอหมูย่างนะครับ
ตำถั่วคอหมูย่างโดยเชฟต๊อกค่ะ
โดยเชฟต๊อกนะครับ จริงๆแล้วเชฟต๊อกนี่คือเป็นหนึ่งใน partner เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น recommend
อือฮึ
อย่างหนึ่งแล้ว แต่จริงๆแล้วในร้านเนี่ย
ค่ะ
เราอยากให้ชิมหลายๆอย่าง
มีหลายเมนู
เดี๋ยวให้ทางครัวท่านอื่นๆทำให้เรากินเนาะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ เดี๋ยวไปชิมกัน
เต็มโต๊ะเลย <laughs> ก่อนที่จะไปรู้จักอาหารว่าแนทเป็นใครทำอะไรอยู่
ค่ะ เอ่อแนทนะคะเป็นเจ้าของร้านเซียงค่ะภาษาจีนแปลว่าหอมนะคะคือ
อืม
ร้านเราทุกเมนูจะหอมกลมกล่อมนะคะแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นร้านเซียงเนี่ย เมื่อก่อนเคยเป็นร้านอะไรหรือเปล่า
เคยเปิดคาเฟ่ค่ะ
อืม
สามที่
เจอพิษโควิดเนาะ ทุกคนเจอพิษโควิด
ใช่ใช่ก็เลย
ก็เลยมาเปิดร้านเซียงตอนนี้
ร่วมกับ partner สามคนค่ะ
อืม ที่เป็นเชฟคนหนึ่งให้เราทำให้เรากิน
ใช่ค่ะ
รุ่นพี่อีกคนหนึ่งทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาทำเซียง
เรา create อาหารที่แบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแล้วทานง่าย
อืม อืม วัตถุดิบบางอย่าง import ตรงมาจากสุราษฎร์
ใช่แล้วค่ะอย่างเช่นอาหารทะเลปูก้อนกุ้งปลาหมึก
อย่างเช่น อืม อืมมะละกอจาก เอ่อ ดำเนินพันธุ์ดำเนิน
ดำเนินใช่ค่ะต้องพันดำเนินเท่านั้นนะคะถึงจะกรอบอร่อย
อืม แอบเห็นในเมนูนะ category หลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่น เซตข้าวจานเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอันไหนเป็น recommend ของเซตข้าวจานเดียว
จะเป็นข้าวไข่นุ่มคอหมูย่างหม่าล่าค่ะอันนี้แนะนำเลยค่ะหอมอร่อยค่ะ
อืม เซตส้มตำก็มีอีก
recommend ก็จะเป็นตำถั่วเลยค่ะตำ
อ๋อ ก็คือตัวเมื่อกี้ที่เราลงไปทัวร์กัน
ใช่ใช่ที่ตำตำสดๆเมื่อกี้เลย
อ่า ที่บอกเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับว่าอาหารที่นี่เป็นส้มตำก็จริง แต่ว่าเราไม่มีผงชูรสด้วย แล้วก็เมนูอันนี้
เป็นหมูทอดเซียงค่ะอันนี้จะแบบอร่อยมากนัวกินกับส้มตำลองเลยค่ะตักอันไหนดี
ขอไม่เชื่อ จนกว่าจะได้ลองชิม อืม อันนี้คอหมูย่างคือนุ่มจริงนะ งั้นเดี๋ยวลองเส้นกรอบที่เป็นสายพานดำเนิน
ใช่ค่ะ
นะครับ อื้อหือ
กรอบมาก
นี่เสียงไหม กรอบมาก
เฮ้ยหน้าคุณคุณป่ะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าคุณป่ะฮะนี่เจ้าของร้านเหรอ
ใครอะ อย่าห้ามของอันนี้ของเขาหมดเลย
ไม่ใช่อันนี้งง
เฮ้ยมาได้ไงงง
ไม่ใช่อันนี้งงนี่คือมาทำอะไรร้านนี้
ผมเป็นเจ้าของร้านครับผม
อ๋อนี่คือ
ลูกน้อง
ลูกน้องลูกน้องสวยขนาดนี้
น้อง แวะมาแถวลาดพร้าวเลยถามเขาว่าร้านอาหารไหนอร่อยที่สุด
อ่าเขาบอกว่า
แนะนำร้านนี้เลย
จังหวะมันมาได้ตรงจังหวะมาก
สวัสดีครับชื่อการ์ตูนครับวันนี้ก็ได้รับเชิญมาร่วมโต๊ะด้วยเป็นเกียรติมากๆนั่นแหละนั่นแหละตั้งตั้งใจมาตั้งใจมาโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวจะถามตูนเหมือนกันปกติเป็นคนชอบกินอาหารแบบไทยไทยเหลาๆป่ะ
โอเค ใช่ใช่ใช่บอกว่าร้านนี้ใส่ใจมากๆนอกจากอร่อยแล้วเนี่ยยังลดโซเดียมอีกด้วยอย่างเราเราเนาะเล่นออก
อืม อืม
อ่
กำลังกาย
ใช่ใช่
า
เนาะแบบว่าถ้ามีเกลือมีโซเดียมมากเกินไปเนี่ยตัวมันจะบวม
ใช่
ใช่
ผู้หญิงอีกหน้าบวมอีก
ร้านนี้ตอบโจทย์ค่ะ
เออ
ตอบโจทย์แน่นอน
อ่าฮะ
นี่
ไง
ยังยัง
ไงอ๋อหอมไหมเซียงไหม
หอมได้เหรอ
เซียงไหม
เซียงเซียง
อ๋อ
เซียงคือหอม
เซียงไหมอ๋อ
หอมครับหอมหอมอร่อยครับหมูนุ่มมากๆอันนี้คือมีหม่าล่าใช่ไหม
เออเซียงไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ฉุนนะแบบ
อ่าฮะ
อืม
กำลังดีอร่อยครับอันนี้คือแบบไม่มีช้อนกลางไม่มีอะไรนะเพราะว่าเราตรวจกันครบเรียบร้อยแล้วก็คือ
ตรวจแล้ว ตรวจแล้ว ใช่ครับ
ไม่รอดไม่รอด
ผ่านค่ะผ่านเอา
ก็ไม่รอด
เฮ้ย
ไม่รอดอยู่ด้วยกันได้ไง
ไม่เจอ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เจอใช่ปะ
ไม่เจอ
คือเมื่อกี้พอเรากินอาหารตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามากิน sparkling ลิ้นจี่
อ๋อ
มันจะเข้ากันมากมันจะ fresh ใช่มันทำให้ลิ้นเราเหมือนแบบมีแตะความหวานนิดๆ
fresh มากใช่ไหม fresh
fresh หน่อยๆแบบ
อ๋
อ่าฮะอ่าฮะ
sparkling มันทำให้ลิ้นแบบ
อ
พี่ตุลอยากไหม
แตกซ่านเอาว่าเอาว่าเอาว่า
อยากไหมอยากไหม
อยากสิครับแล้วยังไง
โอเค
เออ
พี่ต้องเดินลงไป
ได้ ไม่เป็นไรค่ะเรามีกระดิ่งกดเรียกพนักงาน
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือกดเรียก
อุ้ย
เหมือนอยู่บ้านค่ะจริงๆมาที่ร้านนี่แบบ
อ่าบรรยากาศเนาะ ครับสวัสดีครับจา
อืม
sparkling ลิ้นจี่หนึ่งแก้วค่ะให้คุณตูน
สปากินจีหนึ่งแก้วครับ
เป็นกระตักโอ้โห
อันนี้คือลาบเอ้ยนี่คือส้มน้ำตกน้ำตก
น้ำตกน้ำตกน้ำตกครับ
นะคะ
น้ำตกอืม
ชิ้นชิ้นแบบใหญ่มาก ร้านเราไม่ขี้เหนียวนะคะพูดเลย
ดีไหม
มันนุ่มไงครับนุ่มแล้วมันความเครื่องมันเข้าถึง
อืม
อือหือ
มากถ้ากระดองสดๆมันจะเป็นประมาณสีอย่างนี้นะครับนี่คือสด
รู้จริงนะ
ปูปูเรานะคะพาสเจอร์ไรส์ก่อนนะคะลวกน้ำร้อนไม่ต้องกลัวท้องเสียเลยวันนี้เป็นราดหน้าน้ำแดงค่ะเส้นกรอบแล้วก็มีคอหมูย่างซอสหม่าล่า
ๆเออ อืม
อือหือเป็น signature
เต็มเต็มอัพ
อืมน้ำมาน้ำมา
อืม
อ้าว
อืม
โอเค
รวดเร็วทันใจ
เห็นเลย
ไวมาก
sparkling ลิ้นจี่ได้แล้วค่ะน้ำแดงแบบที่เขาทำอ่าหูฉลามอะ
ขอบคุณครับ อื ม อืม
แต่เราเอามา
อืม
อืม
create เป็นราดหน้าน้ำแดง
เออ
อ่าสไตล์เหลา
มัน มันหอมมันเข้มข้นมาก
แล้วเส้นกรอบของเราเป็นเส้นใหญ่ที่เอาไปทอดกรอบไม่ใช่เส้นหมี่ค่ะ
ครับ
สบายจังเลยอ่ะมีคนพูดแทนเราไม่เรา
ดีมาก
<laughs>
ส่วนเราก็กินอย่างเดียวเลยดูความสดนะ ดูความดูความเด้งนะดูตัวใหญ่ไหม
อือฮึ
ตัวใหญ่มาก
งับ งับ
ความนุ่มนี้
กึ่งกึ่งสุกกึ่งกึ่ง
ใช่ใช่เพื่อความ
ใช่ไหม ความ
อืม
เด้ง
หวาน
คืออาหารทะเลนะคะเทคนิคคืออย่าปรุงสุกเกินแบบ
อืม อ่
อืม
overcook อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
า
อืมจริง
ได้ความ
ความสดมันจะหาย
เนื้อกุ้ง
หวาน
ไปใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะความหวาน
เรื่องการจอดรถตัวตุนเองเข้ามาก็มีที่จอดตรงเมนนิดนึงนะจะมีลานจอดกว้างๆเลยด้านซ้ายมือก็เดินมานิดเดียวก็ถึงเลยครับ
ค่ะตรง กลางซอยอะค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น cottage pie สไตล์อังกฤษค่ะข้างบนจะเป็น mashed potato ข้างล่างจะมีหลายไส้มาก
อืม ขอชิมนะ
ได้เลยค่ะ
อ
อือ
ข้างบนจะแบบ
ืม
หือเต็มเต็ม
หอมมากบอกเลย
นี่กินกาอิ่มไหมกาชิมอะ
ของเราไม่มีไข่ไขมันทานด้วยนะคะไม่มี
เสียงมากมาก
อ่า
ภาษาจริงนะ อืม
จะเป็น
อืม
เป็นไงครับ
เนื้อ มีเนื้อโคขุนบรามันค่ะแล้วก็อ่าข้าวโพดแครอทถั่วลันเตา
มาดูหน่อย
สำหรับคนที่ชอบเล่นกล้าม top up ด้วย mashed potato
mashed potato
อ่
ค่ะ
ข้างล่างเป็นเนื้อล้วนๆนะครับ
า ก็คือคลีนมากอันนี้
ค่ะ
ไม่มันเลย ถ้ามาถึงร้านอย่างนี้ café and restaurant
อืม
ต้องมีตบท้ายด้วยของหวาน
ของเรานะคะจะมีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนอันนี้คือแบบแนะนำเลยหวานน้อยแต่อร่อยมาก
เอามาเลยดีกว่า
มาด้วย
พี่ตูนกดให้หน่อยค่ะ
กดอีกแล้ว
สบายมากไม่ต้องเดินไป
อ่า
ขอชิมงั้นขอชิมอันนี้ก่อนนะครับ
นี่
เป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
เสียงอ่ะ
อืมโอ้ยหอมจริงอะหอมมากหอมมาก
ยังไงคะ ตายละแล้วพี่ตูนล่ะ
คือมันตัดกันหมดเลยอะอร่อย
อันนี้เป็นนามะช็อกโกแลตนะคะ อันนี้
นามะช็อก
อย่างบอส
จะเป็น dark chocolate ค่ะ อันนี้จะมีความติดขมนิด
ติดผม
texture ข้างในจะหนึบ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 แล้วก็มีความ dark dark ครับ มันจะมีแบบติด dark นิดนึงแล้วก็สักพักหนึ่งมันจะหวาน พอหวานเสร็จปุ๊บมันจะกลิ่นออกขึ้นทางจมูกใช่
ๆหอม อ่าฮะถูกต้อง
อืม
อืม อิ่มมากครับ
เออ I'm full
ดูจากสภาพก็ได้ฟูมากตัว นี้คือยัง
I'm very full
เป็นยังไงคะ
ท้องตึงมากๆ
อร่อยไหมคะสมคำร่ำรือไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก คือผมไม่อยากให้เชื่อ ผมไม่อยากให้เชื่อตัวผมเองนะ
อ่า
อยากให้มาลองกินเองดีกว่า เพราะว่า
อือฮึ
อืม
taste แต่ละคนไม่ไม่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผมอะผมว่ามองว่าอร่อย คนสายสุขภาพเนาะ ไม่อยากกินโซเดียม ไม่อยากกินโซเดียม
ค่ะ
ไม่อยากกินผงชูรสแล้วก็ต้องการ
อืม
ค่ะ
อาหารสดที่มาส่งตรงมาจากความ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อร่อยมาจากสุราษฎร์เลยอย่างเงี้ยครับ แนะนำครับ แล้วช่องทางการติดต่ออื่นมีไหม
ก็คือ ไอ จี Facebook TikTok YouTube ค่ะ
โอ้ ทุกโซเชียลเลย
คือเซียง search คำว่าเซียงอย่างเดียวก็เดี๋ยว
ใช่ เซียงภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวขึ้นให้
ขอฝากร้านเซียงไว้ด้วยนะคะ อยู่ลาดพร้าวร้อยสิบห้าค่ะ ติดปากซอยนะคะ สังเกตจากบันไดวนสีดำค่ะด้านหน้า แล้วก็มีเซียงตัวใหญ่ๆเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่หนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะคะ อาหารเราลดทุกอย่างทุกเมนู
อือฮึ
กับคอตเทจพายยกเว้นขนมและเครื่องดื่มค่ะ
ถ้าใครที่ดูผ่านรายการของ BOSS APIWAT จะให้ไปเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาตอนไหนก็ได้
ถ้าหมดเขต สามสิบ มิถุนายนนี้
ใช่
อ๋อโอเค
ถ้าใคร
แล้ว
เข้าใจ
อ่า
บังเอิญเจอเอ่อวิดีโอ
อ่า
ในใน
นี้
อ๋
ในช่อง YouTube ขอ่
ใช
อ
งอ่าพี่บอสค่ะ
แล้วใช่ แล้วบอกว่ามาจากช่องของ BOSS APIWAT
อ่า
อ่าฮะ
โอเค
ลดไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะอาหารอาหารคาวนะครับ
โอเค
ไม่รวมเครื่องดื่มและขนมเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ก็อยากจะขอฝากร้านเซียงนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะมาลองเอง เราอะใส่ใจคุณภาพวัตถุดิบไม่ได้ใส่ผงชูรส ลองเปิดใจลองชิม
อืม
เพราะว่าเราตั้งใจทำมากๆ
ครับ
ลองผิดลองถูกมา
ลองฝากดูนะครับ ร้านอาหารเป็นแบบสไตล์ไทยเหลาๆเนาะ ออกแนว local ของไทยแล้วแหละ สนับสนุนอาหารไทย
อืม
เอส เอ็ม อี ของเรา อี พี ต่อไปที่ร้านไหน เดี๋ยวเราเจอกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขอนั่งคุยเมาส์กันต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายติดต่อแล้วเว้ย ติดต่อแล้วเว้ย